ครับสวัสดีครับที่นี่ Banna Garage นะครับ อันนี้มี Ducati Scrambler นะครับ เป็น รถล้อแม็กนะฮะแต่งซิ่งมาเลย อันนี้เป็นสายจอดนะฮะ มาไล่ระบบน้ำมันเบรกใหม่ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ใครใช้ Ducati อยู่นะครับ ถ้าจอดเยอะนะครับ แนะนำนะครับเดินผ่านก็ บีบเบรกเล่นหน่อยนะครับเอาเท้าเขี่ยๆมันก็ได้นะครับ เขี่ยๆเบรกหลังนะครับให้มัน ให้มันได้ทำงานนะครับ ไม่งั้น มันก็เบรกมันมักจะหายนะครับอย่างอันคันนี้ก็ เบรคหายด้วยแล้วก็เช็คสภาพน้ำมันแล้วก็เป็นน้ำมันที่ มีความชื้นสูงนะฮะ ค่อนข้างจะ คล้ำมากนะครับเก็บไว้อีกหน่อยหนึ่งก็คงเป็นน้ำส้มนะครับ อันตรายนะครับ เวลาขี่ออกทริปเร็วๆเนี่ยเบรกไปนี่เบรคหายใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มนะครับ เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนน้ำมันเบรกใหม่นะครับอันนี้เราก็เอามาคลุมถังไว้นะครับป้องกันละอองน้ำมันเบรกกระเด็นนะครับ ไปครับ ทำงานกัน เราก็ทำการเปลี่ยนด้วยน้ำมันเบรกนะครับ โมโตเล็ก Dot4 นะครับ ทั้งระบบไล่ทั้งระบบเลยนะครับไม่ใช่เปลี่ยนแค่ในกระป๋องนะครับ ที่ก็เจอน้องๆนะครับไปทำที่อื่นมาก็ เปลี่ยนแค่ในกระป๋องให้มันดูใสๆนะครับ ไล่ออกมาปลายปลายสายปลายทางนี่เป็นน้ำส้มเลยนะครับ ครับหลังจากที่เรา ใช้เครื่องแวคคัมนะครับ ไล่ระบบน้ำมันเบรกใหม่นะครับให้เป็นเป็นสุญญากาศทั้งระบบนะครับเบรกก็กลับมามีแรงดันนะครับ เนี่ยเหนียวนิดนึงก็มาแล้วนะครับ เบรกหลังก็เช่นกันนะครับที่แรกเหยียบนี่จมหายจมหายเลยนะครับอันนี้ กดนิดนึงมาแล้วนะครับก็ เป็นปกตินะครับใช้งานได้นะครับออกทริปได้นะครับในฤดูท่องเที่ยวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็พร้อมส่งมอบแล้วครับ